มาค่ะทุกคน พอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนลายนะคะ จะทำเกลียวเปียนะคะทุกคน นี่ค่ะ พอเราถักถึงจุดเริ่มต้นเราก็ถักนิดไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ พอถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราเอาไหมพาดไปข้างหลัง แล้วเราก็ทำนิดสามครั้ง อย่างนี้ค่ะ อ่ะ ตรงนี้เราบอกผิดนะคะ เป็น purl นะคะ ไม่ใช่เป็นนิด ตรงนี้เป็นนิดนะคะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็ หนึ่ง สอง สาม เราเอาสามห่วงนะคะ ทุกคน สามห่วงนะ แล้วเราพาดไว้ข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำนิด สามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม พอได้สามแบบนี้เราก็เอานิดของเราอันนี้ที่เราทำไว้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำนิดนะคะ อย่าให้หลุดนะคะ ถ้าหลุดแล้วเป็นเรื่องเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ เราจะ มันจะเริ่มเปียแล้วนะคะ เป็นเปียผมแล้วนะ เหมือนเปียผมเรานะคะ เดี๋ยวแอดมินจะทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ต่อไปนะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็ทำสามห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาไม้มา ไม้ที่สามมานะคะ คล้องสามห่วง โดยการเอาไว้ข้างหน้าแบบนี้นะคะ ไว้แบบนี้นะ แล้วต่อไปก็นิดสามห่วง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ทำนิด หนึ่ง สอง สาม ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันนะคะ พอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เราก็ทำนิดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือทำแบบนี้นะคะ ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถักนิดไปตามแบบเลยนะคะ ตามเซตเลยค่ะ เราจะถักทั้งหมดสามแถวนะคะทุกคน เดี๋ยวแอดมินขอถักไปถึงจุดเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พอเราถักถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มแถวต่อไปนะคะ ก็คือถักเหมือนเดิมเลยค่ะ นะคะ เรายังไม่ลดนะคะ ถักไปก่อนนะคะ อีกหนึ่งแถวเดี๋ยวแถวต่อไปเรามาลดนะคะ ลดห่วงกันนะคะ นี่ค่ะ ถักไปเลยนะคะ ตามแพทเทิร์นนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นะ ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ มันก็จะเริ่มโค้งแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วนะ หมวกนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเริ่มกระชับลงกระชับลงนะคะ แบบนี้นะคะ แถวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลดห่วงกันนะคะ มาค่ะ มาต่อกันนะคะ ต่อไปเราจะเป็นการลดห่วงนะคะ ให้กระชับขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็พาดไหมมาข้างหน้าแบบนี้ แล้วเราก็ คล้องสองอันนะคะ แล้วก็ทำเพร์ลอย่างนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ เอาอันเดียวนะคะ แล้วอันนี้เอาสองอันนะคะ เพร์ลสอง สองห่วงนะคะ ทุกคน ก็จะได้ทั้งหมดสามห่วงแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไหมพาดไปข้างล่างนะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆคล้องไว้แบบนี้ แล้วก็ดึง ดึงเสร็จแล้วเพื่อนๆทำนิด แบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็เอา อันนี้ ข้ามมาแบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ คล้องไว้ไม้ขวา แล้วเราก็ทำนิด แล้วเราก็ควักอย่างนี้นะคะ ข้ามไปแบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ ทุกคน พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ หลักต่อไปเพื่อนๆทำนิด ก็จะได้แบบนี้ แล้วอันนี้เราจะ นิดสองห่วงพร้อมกัน นะคะ จะเป็นการลดห่วงนะคะ ทุกคน ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วตรงนี้เหลืออยู่สองใช่ไหมคะ เราก็ทำนิดสองห่วงพร้อมกันแบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ อ่า แล้วต่อไป ก็เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้กับตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมนะคะ เราก็เอาไหมพาดไว้ข้างบนอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เพร์ลสองห่วงพร้อมกันแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำ purl อย่างนี้ค่ะ อันนี้ทำอันเดียวนะคะ อย่างนี้ หลักนี้ใช้สองอัน ก็จะได้สามห่วงนะคะทำ purl สามห่วง ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สาม ห้า สาม แบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ หมวกมันจะกระชับ มันจะกระชับเล็กลงใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เราก็เอาครึ่งหนึ่งอย่างนี้เลย แล้วก็ดึง ดึงแบบนี้ แล้วเราก็เลื่อนห่วง เลื่อนเข็มไป แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดมินจะทำให้ดูอีกอันนึงนะคะ คือจิ้มไปหนึ่งห่วง คล้องไว้ที่ไม้ขวา แล้วเราก็ทำนิด ได้แบบนี้ แล้วเราก็เอาห่วงไม้ขวาข้ามมาแบบนี้ อย่างนี้ เอาไว้ไม้ขวา แล้วก็ทำนิด แล้วก็ควักตรงนี้ข้ามมาก็จะได้เป็นแบบนี้ สำหรับตรงนี้เราก็ทำแค่หนึ่งนิดแบบนี้ สองห่วง เราทำนิดสองห่วงพร้อมกันแบบนี้นะคะ อย่างนี้ จิ้มไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำนิด ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ พอเราถักถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ต่อไปเราก็จะ ไม่เป็นการลดนะคะ แต่ว่าเราจะถักเหมือนเดิม อย่างนี้ค่ะ ย้ำอีกหนึ่งแถวเป็นเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะ ถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวตรงนี้มันก็เริ่มแน่นใช่ไหมคะ เริ่มกระชับ เราก็ขยายออกอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ถักธรรมดาเลยค่ะ ตามปกติเลยนะคะ อันไหนเป็นนิดก็นิด อันไหนเป็น purl ก็ purl เลยนะคะ เรายังไม่ลดนะคะ แต่เราไปลดแถวต่อไปกันนะคะ ก็ถักแบบนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลดห่วงนะคะ แถวต่อไปนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะเป็นการลดห่วงแล้วนะคะ ให้กระชับลงแล้วนะคะ อันนี้ก็เราก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ก็ยัง purl สามหลักเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เอาไหมพันไปข้างหลังนะคะ แล้วต่อไปเราเลื่อนห่วงไม้ซ้ายไว้ไม้ขวา แล้วเราก็ทำนิดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เลื่อนห่วงไม้ขวา เป็นแบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ สำหรับตรงกลางนี้นะคะ เราก็ถักนิดธรรมดา แล้วตรงนี้เราใช้สอง สองห่วงนะคะทำนิด ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะได้สามห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ อันนี้เราก็ถักเพร์ลธรรมดานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เลื่อนห่วงมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนตรงนี้เลยนะคะ คือเลื่อนห่วงใส่ไม้ขวานะคะ ไว้ไม้ขวา แล้วเราก็ทำนิด แล้วก็เราก็ เลื่อนจากหลักที่สองนี้ข้ามมาก็ให้ได้เป็นแบบนี้ แล้วอันนี้เราก็ทำนิดธรรมดา อย่างนี้ค่ะ แล้วอันนี้เราก็รวบสองห่วงพร้อมกัน ทำนิดก็จะได้เป็นสามห่วงแบบนี้นะคะ ทุกคน ทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันนะคะ พอเราถักถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เราก็ ทำที่มาร์ก แล้วต่อไปนะคะ เราจะลดห่วงนะคะ โดยการ แทง purl สองครั้งนะคะ สองห่วงพร้อมกันแบบนี้นะคะ แบบนี้ ทำ purl สอง สองหลักนะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้หลักเดียวเราก็ทำอันเดียวนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วหลักต่อไปอย่างนี้นะคะ เราได้สามห่วงแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ทำนิดสามห่วงเลยค่ะ เรายังไม่ลดนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่เราจะลด purl ก็คือสามห่วงอันนี้เราจะรวบสองอันพร้อมกันแบบนี้นะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้ก็ มันก็จะกระชับลงเรื่อยๆนะคะ เราก็ดึง ดึงห่วง นี่ค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงไปเรื่อยๆนะคะ จะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะเล็กลงแล้วนะคะ มันจะถักยากนิดนึงนะ แล้วเราก็ทำนิดสามครั้ง นี่ค่ะ สำหรับ purl เราก็ รวบสองห่วงแบบนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ มาค่ะ มาต่อกันนะคะ มาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ สำหรับ purl นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมสองห่วงแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำนิดอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะลดนะคะ โดยการรวบ อย่างนี้ค่ะ รวบสองไม้มาไว้ไม้ขวานะคะ เอ้ย รวบ รวบสองห่วงนะคะ มาไว้ไม้ขวาแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ทำนิด แบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราข้ามตรงนี้ไป เราข้ามตรงนี้นะคะ แล้วเราควัก ตรงนี้ค่ะ ที่เราทำไว้สองห่วง ที่เราเลื่อนไว้นะคะ ข้ามมาแบบนี้ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปตรงนี้เราก็ทำ purl ธรรมดานะคะสองห่วงธรรมดานะคะ อย่างนี้ค่ะ ตรงนี้สำคัญมาก เราหนึ่งสองนะคะ เราก็ purl เอ้ย เราก็ knit ไปอย่างนี้ จิ้มไปอย่างนี้ เก็บไว้ไม้ขวา แล้วเราก็ทำ knit หลักนี้ อย่างนี้นะคะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ข้ามตรงนี้ไป เรามาจิ้มตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จะจิ้มยากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันแน่นนะคะ เอาข้ามไปแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันนะคะ มาค่ะ ถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ถักตามปกติเลยนะคะ ก็คืออันนี้ purl สองก็ใช้สองไปเลยนะคะ ก็ถักสองไปเลยนะคะ จะได้แบบนี้ อันนี้ knit เราก็ knit อันเดียวนะคะ นี่ค่ะ แล้วต่อไปก็อย่างนี้ค่ะ อันนี้ knit ก็ knit อันเดียว purl ก็ purl สองเลยนะคะ อันนี้ถักปกติตามธรรมดาเลยนะคะ แล้วอันนี้มันจะดึงยากเราก็ดึง มันก็จะเริ่มกระชับลงแล้วนะคะ เพราะเราจะปิดนะคะ อันนี้ก็เลื่อนเอานะคะ นี่ค่ะ ต้องดึงไหมให้แน่นๆนะคะ เพราะว่าถ้าไม่แน่นนะคะ มันจะหลวมแล้วมันจะดูไม่สวยนะคะทุกคน นี่ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปนะคะ ใกล้จบแล้วนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ มาต่อกันนะคะ พอเราถักถึงจุดเริ่มต้นนะ เราก็ใช้ไหมของเรานะคะ พาดมาไว้ข้างหน้าแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วตรงนี้เรามีสอง purl ใช่ไหมคะ เราก็รวบทั้งคู่เลยนะคะ ให้มันเป็นเส้นเดียวแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วตรงนี้เราก็ไว้ข้างหลัง เราก็ทำนิดธรรมดานะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วตรงนี้ก็ purl สองอัน อย่างนี้ค่ะ แล้วก็นิด อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ แอดมินก็จะเลื่อนห่วงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้มันต้อง นี่ค่ะ ทำ purl นะคะ ทำแน่นๆนะคะทุกคน เพราะว่าตรงนี้แน่นๆนะคะ เพราะเราจะจบแถวแล้วนะ ต่อไปก็ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ knit อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ purl อย่างนี้นะคะ แล้วก็ knit แล้วก็ purl สองอัน อันสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ knit ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่ เรายังไม่ถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน ก็จะได้แบบนี้ อ่า ตรงนี้แอดมินทำผิดนะคะ เดี๋ยวนะคะ ปกติแล้วมันจะต้องเป็น purl นะคะ แต่ว่าแอดมินไปทำ knit เดี๋ยวแอดมินทำแบบนี้ คล้องไหม เราก็ใช้เข็มเราด้วยได้นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นแบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็รวบสองเหมือนเดิม การถัก knitting นะคะ ถ้าห่วงหลุดจากเข็มแล้วนะคะ เป็นเรื่องเลยนะคะ เราจะเอากลับคืนยากมากเลยนะคะ ถ้าคนยังถักไม่เป็นเนาะ อ่า แล้วต่อไปก็ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็อย่างนี้ ถึงจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ แล้วก็เอาห่วงเรามาคล้อง แล้วต่อไปเพื่อนๆก็ถักตามปกติเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็คือ purl ก็คือ purl นะคะ knit ก็คือ knit แบบนี้ค่ะ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะ จิ้มลงจิ้มขึ้นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย นี่ พอได้แบบนี้เราก็ดึงนะคะ จะเสร็จแล้วนะคะ อีกแถวหนึ่งเราเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะสับวางสับวางกันไปนะคะ ช่วงสุดท้ายนี่มันจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมันจะแน่นแล้วมันจะกระชับนะคะ นี่ค่ะ ก็เก็บไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันไหน knit ก็ knit อันไหน purl ก็ purl นะคะ นี่ค่ะ อ่าพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็รูด ดึงนะคะดึง ดึงเข็ม เพราะว่ามันจะรูเล็กลงแล้วแล้วนะคะนี่ แน่น แน่น โอเคอันนี้เราก็ดึงออกมาก็จะได้แบบนี้ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> ต่อไป นะคะนี่ อย่างนี้ค่ะ จิ้มไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะเราก็เลื่อนห่วงมาอยู่ในห่วงนี้ถึงจุดเริ่มต้นแล้วใช่ไหมคะต่อไปเราจะลดอีกแถวหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะมันจะมีสองอัน knit กับ purl อย่างนี้นะคะ knit กับ purl เราก็ ทำ knit แบบนี้เลยรวบสองเส้นนะคะรวบสองห่วงสองห่วงนะคะอย่างนี้ค่ะ รวบทีละสองนะคะ เป็นแบบนี้อย่างนี้ค่ะมันก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นยอดสวยเลยนะคะ ต่อไปเราก็ดึง ดึงแบบนี้ เห็นไหมคะสองห่วงนี้เราก็จะนิดพร้อมกันเลยนะคะ นี่พอได้แบบนี้เราก็นิดพร้อมกันเลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ นิดต่อไปก็นิดทีละสองเลยนะคะ นิด แล้วก็นิดนะคะ นี่ต่อไป เราก็ดึงนะคะ เพราะมันเริ่มเล็กลงเล็กลงแล้วนะคะ นี่แล้วก็ได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็นิดเหมือนเดิมค่ะ นิดอย่างนี้ค่ะนิด แล้วก็นิดนะคะ นี่พอได้แบบนี้เราก็เลื่อนห่วงมา ต่อไปแถวสุดท้ายแล้วนะคะเราจะนิดนะคะ หนึ่ง สองอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลย จนถึงจุดเริ่มต้นเลยนะคะ นิดทีละอันนะคะ อันนี้แถวสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนหนึ่ง สามละสี่ ห้า หกอย่างนี้ค่ะแล้วต่อไปก็ดึง นะคะ หกละมันจะมีทั้งหมดแปดห่วงนะคะอันสุดท้ายเนี่ยอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลย นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยนะคะ อันนี้เราเก็บไว้ก่อน นี่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นลายดอกไม้นะคะ ลายดอกบัว คล้ายๆลายดอกบัวเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อย่างนี้นะ แล้วต่อไปเราก็ตัดไหมเลยนะคะ นี่ตัดไหมไว้ยาวๆหน่อยนะคะ ทุกคน <coughs> อ๋อขออภัยค่ะ เสียงแหบเสียงแห้งนะคะ นี่พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอาเข็มมานะคะ แล้วเราก็ร้อย ร้อยเข็ม เอาเข็มใหญ่ๆหน่อยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะ อย่างนี้ค่ะ ดึงให้มันเรียบนะคะ แล้วเราก็ดึง อย่างนี้ค่ะ นี่ แล้วเราก็ร้อยเลยนะคะ เนี่ยร้อยแบบนี้ ร้อยอย่างนี้เก็บเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ เก็บเลยนะ ร้อยเก็บเลยนะคะ เก็บไปเลย อย่างนี้ค่ะ เก็บจนครบทุกห่วงเลยนะคะ มันจะได้ทั้งหมดแปดห่วงนะคะ ทุกคน นี่ ก็จะได้เสร็จแล้วนะคะ อย่างนี้ค่ะ อ่า เป็นการเสร็จนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นปุ่มแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จิ้มไปข้างหลังเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ จิ้มไปข้างหลังแบบนี้ แล้วเราก็มา นี่ค่ะ เราก็จะดึง ดึงให้มันแน่น เห็นไหมคะ มันก็จะสวย เห็นไหม ดึงให้มันเสมออย่างนี้แล้วมันก็จะสวยนะคะ แล้วก็พลิก อย่างนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็เก็บเลยค่ะ เก็บไหมเลยนะคะ โดยการทำแบบนี้ อย่างนี้นะคะ ดึงมา พอเพื่อนๆดึงมาแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะ แล้วเพื่อนๆก็จิ้มไปตรงนี้ ก็จะเป็นการแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ ก็อย่างนี้ก็เป็นการเสร็จเลยนะคะ อย่างนี้เลย แล้วก็เก็บไว้นี้ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ เผื่อเรามีปงปง เรามีขนสัตว์หรืออะไรนะคะ เรามาจิ้มตรงนี้นะคะ แล้วเอามาใส่อย่างนี้ เหมือนอันนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เผื่อเรามีปงปงแบบนี้สวยๆนะคะ เราก็มาเย็บใส่ นี่ค่ะ แอดมินก็จะทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาใส่แล้วมันก็จะได้สวยๆนะคะ ก็เสร็จไปอีกใบหนึ่งนะคะ แบบนี้นะ นี่ค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสเรื่องข้างหลังนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วสำหรับตรงนี้นะคะ ที่เราทำไว้ เดี๋ยวนะคะ แอดมินทำไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็มาเก็บเลยค่ะเก็บสอยเก็บตามปกติเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะขออนุญาตหยุดนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บทีละเส้นนะคะเพราะว่าถ้าเส้นใหญ่ไปมันจะนั่นไปนะคะ เราก็จิ้มไปเลยนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ เป็นการเก็บนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นการสอยนะคะ อย่างนี้ค่ะ สอยเก็บตามเลยนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆทำไปแบบนี้เลยนะคะหรือเพื่อนๆถนัดแบบไหนเพื่อนๆก็ทำเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นการเก็บนะคะทุกคน นี่ค่ะตามนี้เลยนะคะ อ่าพอถึงตรงนี้แล้วมันยาวไปใช่ไหมคะเราก็ตัดออกเลยจ้า นี่ค่ะ ตัดออกแล้วต่อไปเราก็จะสอยอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะอีกเส้นหนึ่งถ้าเราใส่ใช้ทั้งสองเส้นมันจะหนาไปจะดูใหญ่ไปนะคะ นี่ค่ะเราก็จิ้มไปอย่างนี้ นะคะก็จะสวยๆแบบนี้นะคะ นี่แล้วเราก็ทำ อย่างนี้เลยค่ะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ <coughs> เอา เดี๋ยวนะคะ อย่างนี้ค่ะจิ้มไปแบบนี้สับวางกันไปเรื่อยๆตามแนวเลยนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะสวยงาม เป็นตามลายมาเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่าเป็นการเสร็จนะคะ แล้วก็ตัดไหมเลย นี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เห็นไหมคะมันก็จะสวยๆแบบนี้นะนี่ มันก็จะเป็นลายสวยๆตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าบางทีเราทำโซ่เล็กไป โทนั่นไปนะคะแล้วก็แน่นๆแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยนะเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนสวยๆจ้า สวัสดีค่ะ สีแดงก็เสร็จแล้วนะคะสีแดงนะคะเป็นไหมขนแกะเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ สวยๆค่ะ เป็นลายดอกบัวคล้ายๆดอกบัวอยู่ด้วยนะคะนี่ สวยๆนะคะเราก็สามารถหา ดอกไม้อันใหญ่ๆนะคะมาตกแต่งได้เลยจ้า สวยๆเก๋ๆนะคะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ